สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Onaree Thongon ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเกี่ยวกับบริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกส์ค่ะ บริษัทผู้ให้บริการโลจิสติกส์คือ เป็นการ บริการ การขนส่งคลังสินค้า โดยให้ผู้บริการ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติงาน หรือโครงสร้างพื้นฐานของตนเอง หรือผู้ให้บริการอาจไม่มียานพาหนะหรือคลังสินค้าเป็นของตนเองก็ได้ เพื่อลดต้นทุนหรือว่าลดการลงทุนในการซื้อสินทรัพย์ บริษัทที่ดิฉันเลือกมาในวันนี้คือบริษัท J&T Express ค่ะ บริษัท J&T มีการบริการคือมีการขนส่งสินค้าภายในและต่างประเทศ การจัดเก็บบริหารคลังสินค้า รวมไปถึงการเก็บสินค้า แพ็คสินค้า มีการวางสถิติระบบและส่งสินค้า มีการให้บริการรวมไปถึงวิธีการต่างๆ ในด้านโลจิสติกส์ค่ะ ส่วนการให้บริการในด้านเก็บสินค้าและขนสินค้า จะมีจุดแข็งของการบริการนี้คือ เปิดให้บริการ 365 วันไม่มีวันหยุด ครอบคลุม 928 อำเภอ 77 จังหวัด มีระบบกล้อง CCTV และมีสายพาน ในการลำเลียงพัสดุ จะปลอดภัยไม่เสียหายได้ง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ